เขาสอนเป็นครูสอนหนังสือแต่นี่เขาอยากจะรู้ประวัติว่า ว่าเออที่นี่ยังไงคือมีเรื่องคร่าวๆอะไรเงี้ยคือจะให้หลวงพี่อธิบาย ถวาย น้องฟางมาเลยอ่ะมาเลยมา มา รู้จักต่อๆลูกมามาลูก มารู้จัก
เดี๋ยวกรวดน้ำครับ
กวดน้ำกวดน้ำ
ลูกชายดูรายการ
ไม่มีน้ำ
เลยค่ะ
คงกระพันอ่า
วันนั้น
ศักดิ์สิทธิ์คงกระพันเนี่ย
วันนั้นเขาบังคับอาตมาไปออก
เลยก็เลยก็เลยก็เลยดังเลยใช่ไหมคะ
เออที่จริงถนัดงาน labor มากกว่า งานงานนี้
เออเราก็เอออยู่แถวนี้เราก็ไม่เคยมาผมอยู่วัดสังฆจายอะท่าน
อ๋อ
ครับ
เออแต่ก่อนเราทำเอางานทวิทยากรครับ ตอนที่เรียนปอโทแล้วก็ทำงานชิ้นเล็กๆไว้ว่าจะปลูกฝังให้น้องเรียนเรา
ครับ
นำชมอะไรเงี้ยแทนของเรา ก็ มีความรู้ติดตัวอยู่บ้างครับ
เด็กๆสมัยนี้เขาก็ไม่ค่อยทราบประวัติ
น้องฟาง
เดี๋ยวจับ
มาเลยมาเลยมาเลยมา มากวดน้ำกวดน้ำ มากวดน้ำมาเลยมาเลยมาเลย กวดน้ำ
เป็นคนสั่งจับต่อ
จับเลย จับเลย จับไม่อยากตอบไม่อยาก
จับร่วมกันนะ
สาธุก่อน
ยะถาวาริวหาปุราปะริปูเรนติสาคะรังเอวเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังสาธุสาธุ ก็น้ำเทอยู่บนต้นไม้
เดี๋ยวว่าไม่เทให้
โอเค